สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านธรรมชาติวิทยาประจำปี 2569 เรื่อง การสำรวจพืชที่ให้สีย้อมธรรมชาติสำหรับงานผ้า Eco-print ในพื้นที่โดยรอบโรงเรียนบรบือวิทยาคาร เพื่อพัฒนาฐานข้อมูลและส่งเสริมอาชีพของนักเรียน โดยมีสมาชิกผู้จัดทำดังนี้ค่ะ
กระผมนายจิรศักดิ์ ทศภา
ดิฉันนางสาวณัฎฐณิชา บุญโสภา
และดิฉันนางสาวพรสวรรค์ทิพย์หลวง ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครู Piyanuch Hamkhamphai ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติด้วยเทคนิค Eco Print เป็นกระบวนการที่นำพืชมาใช้ถ่ายทอดสีและลวดลายลงบนผืนผ้า เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และศิลปะเข้าด้วยกัน การสำรวจความหลากหลายของพืชท้องถิ่นที่ยังไม่ได้ถูกสำรวจ และถูกเก็บข้อมูลเป็นอย่างระบบ โดยเฉพาะพืชที่มีศักยภาพในการให้สารสีธรรมชาติจากใบพืช การจัดทำฐานข้อมูลพืชให้สีย้อมธรรมชาติในโรงเรียน มีประโยชน์ต่อครู นักเรียน และชุมชน สามารถต่อยอดเป็นอาชีพทำกระเป๋าผ้า Eco Print สร้างรายได้ระหว่างเรียน และพัฒนาเป็นแนวทางการประกอบอาชีพในชุมชนได้
วัตถุประสงค์เพื่อสำรวจและระบุชนิดพืชในโรงเรียนบรบือวิทยาคารที่มีศักยภาพในการให้สีย้อมธรรมชาติจากใบพืช 2. เพื่อทดสอบความสามารถในการให้สีของใบพืชต่อการทำผ้า Eco Print 3. เพื่อจัดทำฐานข้อมูลพืชที่ให้สีย้อมธรรมชาติ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง 4. เพื่อสนับสนุนการสร้างรายได้ของนักเรียน ผ่านการทำกระเป๋าผ้า Eco Print ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDGs เป้าหมายที่ 15 ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดินและฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ
สมมติฐาน 1. พืชบางชนิดในโรงเรียนบรบือวิทยาคารมีองค์ประกอบของสารสีธรรมชาติ 2. ใบพืชแต่ละชนิดให้สีและลวดลาย Eco Printing ที่แตกต่างกัน
ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษา ตัวแปรต้น ใบพืชชนิดต่างๆ ตัวแปรตาม สีที่เกิดจากใบพืชชนิดต่างๆ ลวดลาย ความชัด และความคงทน ตัวแปรควบคุม ชนิดของมอร์แดนต์ ชนิดของผ้า ระยะเวลาในการแช่และผึ่งผ้า ชนิดของค้อน
ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า พืชรอบโรงเรียนบรบือวิทยาคาร ผลิตภัณฑ์ที่ได้กระเป๋าหนึ่งใบต่อพืชหนึ่งชนิด
การพัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้ จัดทำฐานข้อมูลออนไลน์แนะนำพืชให้สี พัฒนาเป็นหลักสูตรทักษะอาชีพระยะสั้นของโรงเรียน ส่งเสริมให้ชุมชนท้องถิ่นใช้องค์ความรู้นี้พัฒนาผลิตภัณฑ์
วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินการศึกษา โดยวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ โทรศัพท์มือถือ ใบพืชชนิดต่างๆ กระเป๋าผ้าฝ้าย สารมอร์แดนต์ ค้อนยาง และภาชนะสำหรับผสมและแช่มอร์แดนต์ วิธีการดำเนินการศึกษา กำหนดพื้นที่สำรวจรอบๆโรงเรียน และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เก็บข้อมูลตามจุดที่กำหนด ถ่ายภาพต้นไม้ ใบไม้ ระบุชนิดพืช บันทึกข้อมูลลงบนแบบฟอร์ม เตรียมสารมอร์แดนต์ แช่กระเป๋าผ้าฝ้ายในมอร์แดนต์ ผึ่งให้แห้ง วางใบไม้ลงบนกระเป๋า ปิดด้วยพลาสติก ใช้ค้อนยางทุบเบาๆ จนสีติดกระเป๋า บันทึกผลตามแบบฟอร์ม วิเคราะห์ผลความสามารถในการให้สีของพืชแต่ละชนิด และสร้างฐานข้อมูล
เช้านี้มีแสงแดดอ่อนๆ ใบไม้ปลิวลอลมเบา ฉันเดินเล่นในสวนเก่า หัวใจเบิกบานทุกเช้า หยิบใบไม้ขึ้นมาดู สีสวยจนใจฉันว้าว ถ้าเอามาทำอะไรได้ คงจะดีไม่น้อยเลยนะ จากใบไม้สู่กระเป๋า จากความคิดเล็กๆของเรา วิทย์กับศิลป์ร่วมกันได้กลายเป็นสิ่งใหม่ที่มีเรื่องราว